วันนี้เราก็สิมา แนะนำไอ้วิธีการ ปั้นขนมปังตกสวายนะครับ ทุ่นที่ผมใส่นี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นการมัดตะกร้อวิ่งนะครับตกสวายเพื่อพวกปลากินระแวงปลากิน นั่นนู่นนี่ครับ เราก็สิได้อัน มันกินง่ายๆบ่ระแวงครับ ก็ปั้นขนมปังเข้าไปครับ อันนี้ปั้นอยากแน่นๆจักหน่อยนะครับ ปั้นใส่ตะกั่ว อันนี้สั้นแรกเลยครับปั้นแน่นๆจักหน่อย ครับ จั่งซี้เลยนะครับสั้นแรกปั้นแน่นๆส่วนสั้นที่สองนี่โอบไว้ซื่อครับบ่ต้องปั้นแน่นหลายเพราะว่า เวลาตีไปแล้วให้เหยื่อมันแตกตัวได้เร็วขึ้นครับ นี่ครับ เอาพอตึงๆมือครับสั้นที่สอง ก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ เสร็จแล้วครับวิธีเกี่ยวขนมปังอันนี้ผมจะใส่เป็นฟาร์มเฮานะครับให้เลาะขอบทั้งข้างตรงนี้ออกครับ นี่เราก็เลาะออกเลยครับ จับฉีกออก ถ้ามีกรรไกรแฮ่งดีครับ ใส่กรรไกรครับ นี่ ให้ได้แผ่นประมาณนี้ครับก็แต่งให้มัน งามๆจักหน่อยครับนี่ ได้เป็นแผ่นแบบนี้ แล้วก็เกี่ยวเข้าไปเลยครับ ชึบ แล้วก็หลอดมาเลยครับฝั่งนี้ เกี่ยวจึ๊บ จั่งซี้ครับ แล้วก็บีบ เข้าไปครับ นี่บีบใส่ดวงเบ็ดนี้ไว้ นี่บ่ต้องบีบแน่นนะครับ ให้อยู่ในลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วก็ หากเรามีเขาเรียกว่าหัวเชื้อหัวหยังครับก็เอามาแปะๆตามขนมปังนี่ก็ตีได้เลยครับ